สนับสนุนโดยซีมาครีม
สามสี่
คณะเราสู้สู้คณะเราสู้ตายคณะเราไว้ลายสู้ตายสู้สู้วิ่งบึ้มเร่เร่เร่ฮะฮะฮะเร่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 ฮะฮะฮะเร่เร่
นี่เธอ เสียงดังโวยวายขนาดเนี้ย เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ถ้าจะเสียงดังขนาดเนี้ย กลับไปที่หอไป
เฮ้ยป้า นี่ป้าเป็นใคร แล้วป้ามีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเรา ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี้ย ป้ารู้ไหมผมเนี่ย คณะอะไร
คณะอะไร ป้าไม่รู้หรอกนะ แต่ป้าเนี่ย คณะบดี ไอ้เสื้อดำน่ะ หลบทำไม เรียนที่นี่เหรอ
เปล่าครับ ว่าหลบทำไมเนาะแย่จัง